ลูกค้าสอบถามมาว่าสบู่มีกลิ่นหอมจางๆ จะดับกลิ่นตัวอยู่เหรอคะ
ครับ ตอนนี้กำลังเกิดข้อสงสัยแบบนี้เกิดขึ้นเพราะว่าอะไรครับ คุณยังติดกับความคิดเดิมๆข้อหนึ่งครับ ตรงที่ว่าสบู่ที่มีกลิ่นแรงๆจะดับกลิ่นตัวได้ครับ ซึ่งจริงผิดครับ สบู่ของผมนะครับ ไม่ใช่สบู่ที่เอาน้ำหอมดับกลิ่นตัวครับ แต่ มีสารระงับกลิ่นกายในการดับกลิ่นตัวต่างหากครับ ซึ่งสามารถที่จะดับกลิ่นกายได้ โดยไม่จำเป็นต้องใส่น้ำหอมแม้แต่นิดเดียวเลยครับ ก็สามารถดับกลิ่นกายได้ เวลาใช้งานต้องใช้คู่กับสบู่ทั่วไปไหม เพราะว่าเนื่องจากไม่มีกลิ่นหรือกลิ่นอ่อนมาก ไม่จำเป็นครับ เพราะว่าตัวของสบู่แล้วนะครับ เป็นสบู่ที่ใช้ทดแทนสบู่ที่เราใช้เป็นประจำอยู่แล้ว ในการดับกลิ่นกายไปเลยครับ สังเกตได้ง่ายครับว่าหลังอาบน้ำเสร็จปุ๊บพอใช้สบู่ของเรานะครับ จะไม่มีกลิ่นกายหลังจากอาบน้ำเลยนะครับผม ถ้าหากคนที่มีกลิ่นตัวที่ค่อนข้างแรงนะครับ ก็อาจจะต้องทำการใช้สเปรย์แบบนี้เข้าร่วมครับ สเปรย์ระงับกลิ่นกายเข้าร่วมครับ เพื่อในการคุมกลิ่นกายนั่นเองครับ แต่ถ้าหากว่ากลิ่นตัวไม่มีหรือตัวน้อยมาก หรือว่าเป็นคนที่มีกลิ่นตัวอยู่แล้ว แต่ว่าพอดีมีเหงื่อเยอะแล้วทำให้เกิดกลิ่นตัวครับ ใช้แค่สบู่ก็อยู่แล้วครับ